ทำอะไร
นี่หั่นหมูอยู่ ต้มต้มยำ นี่หนังหมูหนังหมู
อืม อ๋อเปิดปิดดวง มามามาเปิดไฟข้างนอกซะแล้วไป หึ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงทำกับข้าวก่อนนะ
ได้เดี๋ยว
ทำไร
ทำน้ำยำปอกหัวหอมหอมใหญ่
มึงมาทำไร
ใครเยอะนะ
อ๋อเขากินอยู่นะ โอเค แล้วก็นี่ก็กำลังต้มอยู่ครับ
อ้าวนี่นะครับมันก็ตำพริกเกลือพริกแห้งเราจะใส่พริกแห้งลงไปในนี้นะโอเค นี่เราใส่กินนี่เตาหอม เห็นอยู่เลย
เห็น
เออใส่ใส่เลยใส่อืม ช่วย
มาแล้ว
แล้วก็สักทีไปนะ ไปเก็บมาครับไม่ได้ซื้อนะ
อะไร
นี่ได้เลย
เอาขึ้น เอาขึ้นก่อน
ไปไปดูต้มยำเยอะไป
กำลังเดือด ต้มแซ่บกระดูกหมูต้มยำกระดูกหมูกำลังเดือด เดี๋ยว นี่หมูเอ้ยร้อนร้อนร้อน
มันมีอย่างนั้น
ใช่แหละเดี๋ยวมาให้ดูตอนเช็ดเลยทีเดียว
ไม่ใช่ก่อน
อันนี้ใส่ผักชีฝรั่ง
เซ็ตสักทีอ่ะ ตำเล้งแล้วก็คอยมาปรุงเนาะ อืมทำแบบ ง่ายๆบ้านๆครับ ไม่เช็ด โอเค บ๊ายบาย
อืม อืม
โอ้ยฮะไม่ทันได้ซูมเลย ซูมเหรอ เออ เอา เอ้า เป็นไง อืมอีกสักที วิธีวิธีแกะเอาไว้
นี่คือวิธีแกะไว้นะคะ อันนี้คือกินต้มยำ
เอาหอย หอยอะไรเนี่ยดำปี อืม
หอยคลาน
เอาแกะแกะยังไง
อย่างนี้ กับ ช้อนข้างล่าง วางคว่ำนะคะทุกคน แกะไม่เป็นอย่าว่ากันนะคะ อย่างนี้ใส่เข้าไป ทำอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ
โอ้แล้วก็
ก็จะได้หอยอย่างนี้เลยค่ะ
โอ้วะ ละน้ำจิ้มโชว์
น้ำจิ้มก็เผ็ดนะคะ ไม่มีอะไรกินได้สักอย่างค่ะวันนี้
อ่ะไป อืม บอกกับกล้อง
เผ็ด อร่อย แต่เผ็ด
โอเคคอยไปต่อกันรอบคำครับ อันนี้เขากินข้าวก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายเลย